เหรียญปั๊มหลวงพ่อสนิท วัดลำบัวลอยรุ่นแรกครับ ปีสองห้าหนึ่งหก เป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะ เหรียญนี้มีพุทธคุณด้านคงกระพันเหมือนจระเข้ของท่านเลยครับ เป็นที่หวงแหนของคนพื้นที่ เหรียญแท้บล็อกหน้าให้ดูอัสนะ อัสนะคมคมนะครับเนี่ย เส้นอัสนะเนี่ยต้องคม คมกิ๊บเลยนะครับ เป็นเส้นเส้นคมเลย เป็นเส้นเส้นคมเลยนะครับ แล้วก็ให้ดูบล็อกหลังที่เป็นพระพุทธ นะ จับเหรียญบิดด้านข้างนิดหนึ่ง ขนแมวจะเยอะ ขนแมวบริเวณบัวเนี่ยวงเดือนนะครับ เป็นวงเดือนเลย จะเยอะ โคตรตอกลึกคม โคตรต้องคมนะ ต้องคม ต้องคม จำใบหน้าพระแม่นๆนะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าผิวพรรณเนี่ยเป็น วินเทจ มีรอยเสี้ยนพื้นเส้นแตก เห็นไหมครับ บิดเหรียญสักนิดหนึ่ง เส้นแตก เห็นไหมครับ เส้นแตกอย่างเงี้ย คมๆอย่างเงี้ย เราจะเจอพระแท้ไม่เก๊นะครับ ไม่เก๊ โอเคครับ